สวัสดีครับวันนี้มาพบกับทีมงานแทงปวดแทงปวดนะครับนี่วันนี้มาน้องเกมนะครับ
ต้องโชว์ปลาไหมพี่
อะไรนะ
สวัสดีครับ
อันนั้นน้องเดียนะครับอันนั้นน้องอะไรนะครับคุณสุดท้องน้องอะไรนะ
น้องวาบ หล่อเลย
ไปครับเดี๋ยวไปลุยครับนี่เขาแข่งกัน3 คนนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับหมายนี้ครับ
รอดูอยู่นะ
หมายนี้ครับหมาย
รอไหวสัตว์
พี่เกมนะครับพี่เกมพามาครับ ก็เลยพาน้องๆมาเที่ยว พาน้องๆเดียน้องๆจุนมาเที่ยวครับนี่
ครับจานไอไม่ผิดหวังครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปลุยครับนู่นไอคนนู้นครับปล้นปืนผมไปครับไอคนนู้นน่ะไอคนแรกอ่ะ ปืนผมครับช่างออฟเนี่ย ปล้นผมไปครับ โอเคครับไปลุยกันครับ เฮ้ยเอาให้โดนดิโอ้โห กดคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่เอาให้โดน
วันนี้เล็กๆฝูงดำไปหมดเลย
เพียบเลยเกมมีนะ เป๊ปซี่ กินปะ น้ำปะ
ฮะเอาก่อนเลยพี่เกมเพิ่งออกมาจากไอ้ที่ว่ากินในนี่กันไง
เอากินหมูทานอยู่เหรอ
ใช่ออกมา
เอาแล้วออกมาเขาไม่ว่าเหรอนั่งกินอยู่อ่ะ
โอ้ย เกมกินเสร็จกันตั้งนานเลย
อ๋อ
ทำเองไงเกมคนทำ เนียนอยู่
ผมไม่เรียกด้วยมานั่งกินด้วยงั้นอ่ะ
โอ้ย มีสองสาวสามสาว กลับไปเมื่อกี้
เอามี แต่ผู้หญิงนั่นเลย
ผู้หญิงกันนั่นแหละ
อ้าว
มีแฟนเพื่อนแฟน
ไม่ชวนพี่ไปด้วยบอกนี่พี่ไอ้
ไหนอะ
พอมีตัวนะ พอมีตัว
ผมเข้ามายิงแล้ว
พอมีตัวอยู่
เข้ามามันมีตัวเล็กผมเลยออกไป ตัวน้อยเดียวเองตัว
ไซส์ ใครยิงได้บ้างยัง
ผมครับ
ได้มาแล้วสองตัวน่ะตัวใหญ่
อาจูนะ ไซส์ไหนดูดิ
พี่ไอ้ไปดูอย่างที่ผมบอก
ไปดูเลยพี่ไซส์ใหญ่อยู่
ใหญ่นะ
ใหญ่
ไซส์ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ผมก็อยู่ตรงพ่วง
อุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาตกใจ
นี่
นี่ฝั่งนี้ใหญ่กว่า
พี่เขาได้เต็มละ
ฝั่งนี้ใหญ่กว่า
เนี่ย ใหญ่ปะวะไม่ใหญ่หรอมั้งเนี่ย ตัวใหญ่เหมือนกันใช้ได้ใช้ได้
โหเฮีย
ลอยขึ้นมาดาเมียมเลยพี่
แม่งแม่นแม่นแม่งยิงมาดุได้เลย
ได้
ของจริงว่ะ
รู้เรื่องเลยพี่
อุ้ยช่อน เหี้ยทัดเป็นหลว
มึงอย่าตะโกนดิพอไอช่อนขึ้นมึงก็เล็งเลยไอช่อนมันก็ไปเลยมึงเรียกมันอะ
เฮ้ยใครได้ปลาตัวแรกก่อนได้อะไรเนี่ยพี่
ใครได้ปลาตัวแรกเดี๋ยวทำลูกดอกให้ลูกหนึ่งเว้ย
อ้าวเดี๋ยวสับเข้าฝูงเลยนะแข่งกัน
เอาพี่ ขอ
เออ
พี่ขอไปช่อน
เยอะย้อยแล้วมึงเรียบร้อยหมุนหมุนหมุนล็อกก่อนแล้วหมุน
ผมขอไปช่อนน่ะตัวแรกอ่ะ
แข่งปลาอะไร
ไปช่อนตัวแรก
หมุนเลยหมุนให้ตึง เปิดแล้วเหน็บ และ
ตัวแรกแข่งปลาช่อนนะ เดียแข่งปลาอะไรปลาช่อนนะ
ปลาอะไรก็ได้ขอไซส์ใหญ่หน่อยๆอ่ะ เฮ้ยใส่รองเท้าน่ะ ไอ้นี่ถอดเท้าอีกแล้ว
มันไปสูด
ถอดเท้าอีกแล้วเฮีย เกมเอารองเท้ามันไปซ่อนดิ
พอเถอะ
แม่ง หลังแม่งถอดรองเท้าเดี๋ยวเอารองเท้าแม่งไปซ่อน เอ้ยวันไหนวะที่มันไปรองเท้าหายอ่ะ
ไอ้นี่ไปสุพรรณไง
มันไปสุพรรณอ่ะ
ไอ้เหี้ยรองเท้าหายแพงด้วยนะ
จอมโจรขโมยรองเท้า
ถอดไว้งาน <laughs> เพื่อ
โอ้ยคนใหญ่หรอโอ้ยโดนโดนโดน
อ้าวเฮ้ย
โดนปะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้โหบอกแล้ว เรียบร้อย
ดึงขึ้นมาดิ
ช้าช้าช้าค่อยๆเล่นอย่าไปโยกกับมันมาก
เดี๋ยวขาดเนื้อ
จะขาดเนื้อค่อยๆโยกค่อยๆโยก
เฮ้ยพันตอป่ะนะ
ช้าช้าช้าๆอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ยี่ลอยขึ้นมาโอ้ยหัวกำปั้นเลยพี่
ไอ้จุนลงไปเอา
ฮะ
ลงไปเอาลงไปเอา
ดึงลงมา
เดี๋ยว
พี่เกพี่จับกระบอกหน่อย จับกระบอกจับกระบอก
ถอนเกงค่อยๆปล่อยปล่อย
ยี่โอ้โหตัวโคตรใหญ่อะครู ชิบหายแล้วเปียกอีกแล้วกู
เฮ้ยอย่าอยู่
เป็นโลอ่ะพี่
พัน
รู้จังพี่
ยัง
ถอดหมดเลยป่ะพี่
ถอดได้ทำมาเลย
โอ้ ตื่นเต้นวะ
ลงก็ช้าค่อยๆลงนะ
ตื่นเต้นวะไปเลย พี่แม่งไม่จีบพี่มาเนี่ยผมก่อน
โดนมิ่นด้วย เจอปั๊บเอามือลอยเข้าไปในเหงือกแล้วดึงขึ้นมาก่อนนะ อย่าเพิ่งดึงสายนะรู้ป่ะ
สายขาดนะ
เอาเสื้อตบไว้ริมๆเดี๋ยวรถมา เอาปืนด้วยเอาปืนวางริมเลย วางในหญ้า นะครับปืนช่างอะไรครับขอดูนะครับ
ช่างออฟครับ
ขอดูปืนนะครับ
นี่ครับพี่ อาทิตย์ป่ะพี่
ปืนอดีตจูปืนช่างออฟอินดี้นะครับนี่มันปล้นผมไปครับกระบอกนี้โอ้โห แม่งทำเน่าแล้วครับ
เดี๋ยวเห็นป่ะมันขึ้นอยู่ฝั่งหนูอะเห็นป่ะ จีบอะ
นู่นปลาช่อนเดี๋ยวเห็นไหมนะ ช้าๆค่อยๆดิค่อยๆช้าๆค่อยๆลงค่อยๆลงเอ็นเสาเอ็นเสา เสาเอ็นได้เปล่า
แน่นรับเลยเหรอพี่
ไม่ได้ค่อยๆเอามือล้วงจับหัวมันอะ อย่าดึงนะอย่าดึงสายปล่อยสายปล่อย อย่าดึงสายปล่อยสายปล่อยสาย
จับตัวมันนะอย่าจับลูกดอกนะจับลูกดอกเนื้อขาดนะ
จับตัวอย่าจับลูกดอก อย่าจับลูกดอกนะ เอามือร้อยเข้าไปในเหงือกมันอะ อย่าจับลูกดอกอย่าจับลูกดอก เดี๋ยวมันขาด
ได้พี่
นั่นแหละจับมาขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาไม่ต้องทำอะไรเลยดึงมันขึ้นมาเลย
เอาตัวมันขึ้นมาก่อน
ปล่อยเลยปล่อยเลยลูกดอกอะ
มันพาไม่นั่งแกก่อน
ไม่ต้องแกะดิขึ้นมาเลย นั่นแหละดึงมา ปล่อยมันปล่อยมันพันอะดึงมาเลย
มันดึงไม่ได้ติดพี่ไม่ได้แกะใส่ก่อน
เดี๋ยวเหลือแค่เราสองคน เราต้องใหญ่กว่ามันนะ
มาดึงมา ดึงมาเลย
เนี่ยตัวเดียวที่กระโดดมาจากแอ่งเนี่ยพี่
ช้าช้าช้าเดี๋ยวมันตื่นหมดปลา ขึ้นมาขึ้นมา โอ้โหหล่อเลย หล่อเลยเดียมาได้คลิปอะเดีย เหลือเดีย กับพี่เกมนะ โอ้เฮียติดนิดเดียวแม่งไม่น่าได้เลย เกมดูดิ เดี๋ยวดูดิติดอยู่หลังหน่อยให้โชว์ดิ
ช่วย
หยิบขึ้นมา แทนที่ถอดเสื้อถอดกางเกง ใช่ไหม ระวังรถระวังรถ ยกขึ้นมา
นี่ครับ
เกือบโลครับ
ลูกดอกแตงปวดแตงปวดครับ
เกือบโลนะครับนี่ครับลูกดอกระเบิดระเบิดไส้ครับนี่ แทงปวดแทงปวดครับ
มันเจี๊ยบเลยพี่
ไม่ใช่ป่ะเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เอ้ยใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกดอกไม่ใช่ลูกดอกพี่ชิบหายแล้ว <laughs> ไปครับ
อ๋อไม่ใช่พี่ นี่ลูกดอกพี่ขวดธรรมดา
ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ สายสวยครับ เดี๋ยวจะต้องทำลูกดอกให้น้องมันดอกหนึ่งครับบอกว่าใครได้แล้วเดี๋ยวจะจัดลูกดอกสวยๆให้ลูกหนึ่ง นี่ลูกดอกช่างไหนก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้พี่ได้
แม่นเหมือนกันครับ
ได้
แจมแจมไหนดูขอดูหน่อยครับวันนี้ได้ปลาอะไรมาบ้างแล้ว
แกะเลยดีกว่าพี่จะได้เห็นทั่วถึง
ไหนดูดิครับ
นี่พี่
ยกได้ยกขึ้นมาดูดิครับ โอ้โหปลาดุกแผลกระบาลนะครับปลานิลหน่อยยิบปลานิลโชว์นะครับ
นี่ครับ
ได้อยู่คนเดียวนะครับไหนโชงสูงครับ โชงสูงนะครับสูงสูง ปลานิลไซส์นี้นะครับนี่โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ได้อยู่คนเดียวนะครับ โอเคครับ
สู้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เรายังไม่ได้ยิง อุ้ยพี่ไอ้ไม่ยิงอ่ะ
ไม่เห็นพี่มองฝั่งนี้อยู่
ตัวเริ่มเลย
พี่มองฝั่งนี้อยู่พี่
หัวเหลือง ฮักไซโบเลย
เชี่ยไม่ได้มอง
นี่ดำดำ โดนปะน่ะ
ไม่โดน <laughs> ลูกมันใสไอ้เหี้ย
โดน
ไอ้โดนโดน
โดนปะ โดนดิ
โดน
อ่ะ
โดนไว้โดน
อ๋อเยอะเยอะได้ใช่ปะ
โดนโดนไอ
<laughs> โดน้
โดนเอาหลุดไปแล้ว
อะ
หลุดไปแล้ว
อะ
จริงหลุดไปแล้วฉีก
เอา
มันหลุดมันดิ้นหลุดไปแล้ว
ได้เลย
โอ้ยยังพลาดเดี๋ยวครับยังพลาด อะไรมันวะ อะไรวะ ปลาอะไรวะ ปลานิลมั้ง
ชอบมัน
โอ้ยนี่แม่น
มันหน้าไอ้นี่หน้าท้อไอ้หน้าไอ้โง่ปลามันมามันจะกระจังไอ้โง่อยู่ไงมันจะไม่ไป ไอ้ช่อนมันไม่
ฮะ โอ้ยช่อนอีกแล้ว
ตัวใหญ่นะ
โชว์หนะครับโชว์หนะครับ โชว์นะครับโชว์นะครับ นี่ครับดู บักจุนโอ้โห ปืนที่น้องจุนใช้ก็เป็นปืนผมนะครับ เป็นปืนผม กระบอกที่ใช้อยู่ประจำ น้องมันปล้นไปแล้วครับ แค่บอกว่า น้องถามพี่เท่าไหร่ครับก็บอกนี้พี่ไอได้ขายเปล่าพี่ซื้อมา10,000ขาย 8,000 แล้วกัน
เนี่ยพี่
บอกเล่นๆนะครับ นี่ครับปลาช่อนอีกแล้วครับอีกตัวแล้วครับ สายสวยครับดูไซส์ครับ สายสวยครับ โอเคครับ ลุยกันต่อครับวันนี้มากับปืนช่างอะไรครับโชว์หน่อยครับ
ช่างออฟครับช่างออฟอินดี้ครับ
โอ้โห มาปืนช่างออฟอินดี้นะครับนี่ ระวังรถระวังรถถอยมาปืนช่างออฟอินดี้นะครับ
ตัวนี้พี่เดียเอาผมให้พี่เดีย
ตอนอยู่กับผมนี่ไม่มีถลอกเลยนะครับ มันไม่รักษาของเลยครับ <laughs> โหถลอกหมดเลยครับนี่ นี่ครับเป็นช่างออฟอินดี้ราชบุรีครับ
ลองข้างล่างอ่ะ
หมานเช่นเคยครับก็บอกนี้ยกเบาครับเนี่ย ยกเบา แม่นด้วยครับอันนี้ น้องได้หลายตัวแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ
ครับ
เป็นไงใช้ดีไหมครับก็บอก
สวัสดีครับพี่สุดยอดมากพี่
ปนพี่ไปใช้ดีไหมครับ
เล่นตรงไหนเดิมนั้นพี่
เอ้ยโอเคโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ เดีย สู้ๆ <laughs> ไปครับไปลุยต่อครับ
พี่เดียใส่ชุดไม่หมาเนี่ย
ถ้าขึ้นยางมาแล้วเตรียมเลย
โอ้แล้วขึ้นเมื่อกี้โดนดิ จะเปลี่ยนยางพอดี
มันรู้จริงๆ
มันยิงไม่เจี๊ยบไง
เฮ้ยนั่นไงดำปีนะ เรียบร้อยโดน
โดนป่ะ โดน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่ไอ้
โอ้ยโดน
โดนก็เห็นแล้วว่าโดน
<laughs>
เอาปืนมาให้เกมนี้
นี่ก็ได้เกม
เอาได้เหมือนกันนะ
มาเยอะพี่ถ่าย เกมเยอะนะ มาเยอะ อ่ะนี่ในเกมเยอะพี่ถ่ายฮะ
เขาจีบเหรอพี่
ชันจิบ
เยอะป่ะพี่ตรงเนี้ย
โหสวยสวย
ทำมาพี่
เดี๋ยวดูอ่ะ โดนดีป่ะ
ดูตำแหน่ง นี่ว่ามันน่าจะเข้ากลางลำนะ
อุ้ย
ดีโดนดีวะ
มันหมิ่นป่ะวะพี่ อุ้ยรถท้องพี่ท้อง
เดี๋ยวซ้ำก็ได้อ่ะ อยากซ้ำเลยอ่ะ
เอ้าเห็นยัง
นึกดิ
ไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่โดน
เห็นปะ
<laughs> ไปเกมแก้วเต็มพื้นเลย
ไม่โดน ฮะ
ลงอีก
อ้าวฉันไม่โดนยิงหัวหน่อย บ้า
ระวังไงบ้าเหลืองๆนะ
<laughs>
เฮ้ยหมิ่นนะพี่มันโดนท้องหรือเปล่า
ถึงไม่กล้าเสี่ยงไง
เออโดนท้อซ้ำอีกทีเด้
ได้พี่
ไม่งั้นนี่เข้าไปถึงนี่ลากขึ้นเลยนะ
คนนึงใจเย็นพี่ค่อยเล่น
นี่ครับนี่ครับ
นี่เล่นได้ยังเบ็ดเลยดู
เล่นได้หนึ่งเบ็ดเลยเป็นไงครับนี่แจ๋วไหมครับ
มันเจี๊ยบ
ถอดปืนออกนะครับวันนี้ก็มากับปืนช่างบอยคอยนานครับ แม่นเหมือนเดิมครับดูครับนี่ผลงานดีครับ
พี่ดึง
ปืนช่างบอยคอยนาน ลูกกระตานะครับเนี่ยซ้ายขวา
เดี๋ยวให้ชัดๆหน่อย
นี่ครับพอ
โดน
เราถอดปุ๊บแล้วก็นี่นะครับออกมาเยอะได้เลยครับ
โดน
เมื่อกี้ผมยิงนะครับมาแข่งกับน้องเกมนะครับ <laughs> หลุดไปตัวผม อันนี้โดนน้องเก
รอยดำปี่เลยเนี่ย
ม
เฮ้ยเอาลูด พี่ลงเอาเลยเดี๋ยวล็อกให้อะ เดี๋ยวรอ
น้องเกมชี้เป้าครับเมื่อกี้
เขาไม่ติดแล้ว ไหนช็อตนะพี่นายดีมันดำเนี่ย
น้องเกมชี้
จับพี่จับ
ก ด น้องเกมเอ้ยตัวใหญ่ด้วย
เอ้ ยพี่ตี
ตัวใหญ่ด้วย น้อง
ผมซ้ำหมิ่นเหมือนกันแน่เลย
เกมชี้เป้าครับโอ้โหสายสวยครับ
โอ้โดนท้อง เฮ้ย
สายสวยสายสวย
โชว์โชว์โชว์บนเกาะ
สายสวย นี่ครับขึ้นมาครับโชว์ครับ มาพี่ถือรอกให้ก่อนนี่ครับเยอะได้เหมือน เบ็ดเลยครับมาพี่ถือรอกมาโชว์หน่อยครับนี่ หันข้างครับข้างโน้นข้างโน้นข้างนี้หวัดเสียว นี่ครับโชว์อย่างนี้จับขึ้นอย่างนี้ครับ
มันเป็นโลเนี่ยพี่โลหนึ่ง
เอ้ยเรียบร้อยเลยครับเละแล้ว
เฮ้ยจับง่ายเลยอย่างงี้
นี่ครับ นี่ครับ
ไส้แตก
นะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่
มันเจี๊ยบครับผม
ไซส์ประมาณเท่าแขนนะ
นี่ไซส์ เท่าแขนเลย
เท่าแขนเกือบโลนะอย่างเงี้ย โอเคครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ
ใกล้เคียงโลประมาณ8 ขีด9 ขีด
นี่ครับน้องเกมชี้เป้าแล้วผมยิงแล้วให้น้องเกมเยอะเลยครับต่อเป็นไงครับแจ๋ว
มันเจี๊ยบเลยพี่
วันเจี๊ยบวันเจี๊ยบเดี๋ยวลุยต่อครับไปครับ สวยครับ จกลงเลยก็ได้
กดลงได้
กดเลยแล้วค่อยนั่นใส่กดลงมาแรงๆเลย นั่นแหละ แล้วค่อยดึงออกมา โอเคครับ
เอ้า
นะครับเดี๋ยวลุยต่อครับ